สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเซอร์ไพรส์ ฟาร์มหอยปังของช่างหนึ่งแอร์บ้าน สิเป็นจั่งใดตามมาครับอย่าปากอย่าปากเบิ่งคือยังบ่มีคนอยู่นี่ ไปตามมา ไปแล้วพี่น้อง สงสัยบ่มีคนอยู่แน่นอนเลยอะ ไป แสดงว่ามาถึงบ้านแล้วไปพี่น้องตามมา ตามมา ไป อย่าปากอย่าปาก
ถอยมาถอยมา
ไปพี่น้อง
นี่มันตัดออกได้นี่ นี่ส่วนที่เอาคือส่วนที่เสียตีนี่
เอาละ เอ้ยโอ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
อันนั้นมาอย่างครับนี่
ผมว่าสิมาเยี่ยมฟาร์มหอยปังเนี่ยแหละครับเห็นว่าเสริญสันเทศเป็นบ่
ครับผม มาจากไหนเนาะมากับไผแน่เนาะครับนี่
มากับทีมงานแล้วครับ
ครับผมอัน
ว่าสิมา
คือเดลี่ได้แอบมาจังซี่เนาะครับ
ลอยโอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเนี่ย
ครับผมสิมายังก่อครับนี่
สิมาเบิ่งเยี่ยมชมหอยปังครับผมเป็นไหน้
โอ กับเฮ็ดเล่นๆไปนี่แหละครับคันสิมาเยี่ยมชมกะ เฮาก็มี คอนเซปต์ของ ทางฟาร์มอยู่เด้ครับ
คอนเซปต์ว่าจังไดล่ะครับ
เฮาก็ต้องมีการแต่งตัวเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรพุ่นเด้ครับจังสิให้เข้าฟาร์มหอยได้ครับ
เอา ว่าไงว่าตามกัน
ถ้าซั่นหอยผมสิบ่เจริญเติบโตครับ
เฮ็ดจังได
เอาจังซี่
มา
ตามมาครับ
เอา
สิพาไป
ให้ตัวไปได้ปะ
ได้ครับ
เอาหนึ่งสองสาม
1 2
มาแล้วมาแล้วมาดิ
ครับผม กลับมาพบกับ คอนเทนต์ของ ฟาร์มหนึ่งไอ้บ้านนะครับ ถ้าเขาจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเนี่ย
นี่ยังไง
คอนเซปต์ของการแต่งตัวเขาต้องแต่งจังซี่ครับผม
เป็นไง มาจากทางไหนดิ
หอย ครับผม
ลงยุคลงยุค
หอยเขาจังสิเจริญเติบโตครับถ้าเข้าไปแต่หอยผมตื่นนี่ ผมสามารถปรับได้แล้วนะครับ
เป็นจังไดก็วางสั่น
ฝากไปยังท่านที่จะมาเยี่ยมชมนะครับก่อนจะเข้าฟาร์มหนึ่งหอยปังหนึ่งแอร์บ้านเนี่ยต้องแต่งชุดนี้ครับ ครับผม
บ่บ้ามาบ่ได้เดี๋ยวก่อนพี่น้อง
ครับผม ตามมาครับผม
ไป ไปเอา ทีมงาน
นะครับ
ไหมบ่ตื่นบ่ครับเนี่ย
มันชินคุ้นเคยกับสุดแล้วครับ สำหรับเมื่อนี้ก็มีทีมงานอีหุยลุยสวนของเฮานะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มหอยปังของเฮา ฟาร์มหอยปังหนึ่งแอร์บ้านนะครับเพิ่นก็อยากมาศึกษาดูข้อมูล ก็จะได้พานำเสนอเพิ่นเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ ก็มากัน
บ่ทราบว่าตอนนี้ทำงานอย่างไรครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นช่างแอร์ครับ ช่างแอร์บ้าน รับติดตั้งล้างย้ายซ่อมแอร์บ้าน ทั่วราชอาณาจักรครับผม งานอดิเรกของผมก็คือนี่แหละครับ
เป็นงานอดิเรกเนาะ
เลี้ยงหอยปังมา ไว้ถ้ากินอ่างพี่น้องเพิ่นนะครับ
โอ้หลายตัวละ
ครับผม
มาพาผมชมเบิ่งนะครับมีหยังเนี่ย
ครับผมก็ตามมาครับผมเดี๋ยวสิพาเยี่ยมชมครับว่า บ่อเฮาเป็นจังไดครับนี่ครับ
โอ้
ครับผม
อันนี้เป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์คือบ่ออนุบาลครับ
ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นบ่อ สำหรับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงนะครับนี่ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาลงในนี้ มาเนี่ย เบิ่งครับ ผมสิเอานำเสนอว่ามันเป็นจังไดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มาครับพี่น้องตามมา
อันสำหรับ บุคคลภายนอกนั่นเขาบ่ได้เด้อครับ หอยบ่อนี่นะถ้าบ่ใส่ชุดแบบนี้เนี่ย หอยบ่ให้ใกล้ครับ เนี่ยครับก็ตามมาเบิ่งครับ
โอ้ลงทุน
ครับผม
เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นว่าลงทุนเพิ่นงมให้กินบัดนี้
ครับ
กินเที่ยงได้พี่น้องกินเที่ยง
นี่ นะครับ
โอ้ยหอยปังเล่าไหมพี่น้อง มุมเด้เนาะ
นี่ครับ
นี่ครับหอยปัง
เอา
เบิ่งง่ายๆว่ามันสิมีบ่
จานมาใส่เด้อเอาถาดมาใส่
หาปังใส่ อ้วนนะ
นี่มันจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันครับบ่อนี่สิไว้บ่ออันนี้แม่พันธุ์มันครับ
ถึงว่าจะไว้กินพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาดิกินเบิดกินแขนหลายมันก็บ่ได้ครับ
โอ้
สำหรับหอยบ่อนี่ครับมันจะเป็นในที่ครับถ้าเราบ่ใส่ชุดนี่บ่สามารถจะลงได้ครับใกล้ชิดมันบ่ได้
นั่น อย่าถีบผมลงเด้อพี่น้อง
<laughs> เอามาเบิ่งครับ
ไม่ ปลายังครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นปลาหางนกยุงครับ
โอ้แพ้ดีเนาะ
ครับผม ปลาหางนกยุงกับปลาหางนกยุงรักมาตะบังข้าวหมดแล้วครับ <laughs> บ่ได้ซื้อนะครับรักครับ
โอ้เป็นปลาซื้อครับ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง ปาด ปาดซื้อได้บ่หยัง
ครับผม เอาแบบมวนๆเฮฮาเนาะครับเนาะ
อย่าถีบผมลงเด้อ
เอาบ่ต้องเน้น
มันว่าลงได้ลงเอาได้เนี่ย
ครับผม
มาครับ
อุ้ยแม่พันธุ์มันครับ แม่พันธุ์มันครับอันนี้
โอ้แพงหอดแม่พัน
เขาก็สิ
ของดี
ตอนนี้เขาก็อยาก เน้น ขยายพันธุ์อยู่เนาะครับกับสีบ่เจ็บซุ่ม สิเจ็บให้เพิ่นลองชิมเบิ่งอยู่แม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆผมก็สิเจ็บไว้ครับ ผมสิเจ็บตัวผู้นะครับ หอยปังเนี่ยมันสิเบิ่งง่าย เนี่ยครับ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่
เป็นไงครับตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
มันจะเป็นตัวใหญ่ครับตัวเมียครับผม
อ๋อตัวเมียนี่ตัวผู้ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวเมียครับตัวผู้มันจะตัวน้อยๆครับ
อ๋อ
หอยปังเนี่ยมันสิมีสองพันธุ์สองเพศครับ เดี๋ยวผมสิ
สองเพศบ่
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวผมสิเป็นผู้ เก็บหน่วยพ่อให้ไปลอง เอาไปต้มลองมึงนะครับ
เป็นมาจากเด็กก็เลยมาเลี้ยงครับเนี่ย
อ๋อการเห็น แรงบันดาลใจตอนแรกๆนี่ก็คือ
ครับ
ผมไปเฮ็ดงานแอร์นี่แหละครับ ไปเห็นเพิ่นขาย อยู่ทางอำเภอสาขขันพุ่นละครับ
กันนะลงกันนะหาลงได้
ไปเห็นเพิ่นขายเนี่ยครับเพราะแม่พันธุ์มันครับ
เขาขายโลบาทครับซื้อมาเนี่ย
เพิ่นขายโลละแต่ก่อนนี่80 บาทครับ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ผมบ่แน่ใจครับถ้าจะมาซื้อกับผมผมขายโล100แล้ว <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมบ่ขายครับ
มาได้ ตอนนี้
ช่วงขยายพันธุ์อยู่ครับ
ฟาร์มนี่อยู่บ้านไหนครับเนี่ยฟาร์มเนี่ย
ฟาร์มหนึ่งแอร์บ้านเนี่ยจะอยู่บ้านสวนบ้านหนองยาง หมู่ 1ตำบลเนินยางอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมอยู่บ้านหนองยางใต้นะครับ
อือฮึ อือฮึ เบอร์โทรเลยครับ
064
อือฮึ
030 4909ขึ้นอยู่นี่แหละครับเนี่ย
อืมเออ
สำหรับเบอร์โทรก็ติดต่อมาได้ครับสำหรับท่านใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามาปรึกษาในการ เลี้ยงการดูแลนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกคน ทุกชนชั้นวรรณะครับผม
อือฮึ
แต่ว่าต้องโทรติดต่อนายช่างก่อนเนี่ยเพราะว่างานหลักก็คือ รับติดตั้งแอร์บ้านครับ
อือฮึ
จะออกทุกมือครับ อาจจะอยู่แน่บ่อยู่แน่เราต้องนัดมือกันครับผม
อือฮึ
แล้วก็ท่านใดที่มานี่อย่าลืมครับอย่าลืมคอนเซปต์ ท่านต้องซื้อชุดมาด้วยครับครับเมืองครับนี่สำหรับอีหุยลุยสวนของเขานี่เพิ่นก็ได้ซื้อเตรียมชุดมาโดยตรงนะครับ
อือฮึ
ถ้าบ่มีนี่ต้องมาซื้อหน้าฟาร์มนะครับ
มีขายไหมครับ
หน้าฟาร์มบ่มีขายครับ
<laughs> นึกว่ามีขายสิมาซื้อแม่ก็อยู่ว่า
เดี๋ยวห้าไปถึงไหนครับ
เออ นึกว่ามีขาย
ครับผมคือเขาบอกกวนซื้อนะครับมีเงินอย่างเดียวบ่สามารถซื้อได้นะครับ
บ่ตัดออกเนี่ย
เพราะว่าเขาบ่มีขาย
มีเงินเป็นล้านก็ซื้อบ่ได้ครับ
แม่นครับ
เป็นหยัง
เขาบ่มีขาย
โอ้ยไปกระโดดสิตกน้ำ
นี่ครับโตผู้ครับ
ครับ
เอากะ เนี่ย สำหรับมีหุยลุยสวนนี่ ก็แบบว่าว่าง่ายๆกว่าอ้ายน้องกัน เว้ากันง่ายครับมีเพิ่นคนแรกเลยที่สามารถมาฟาร์มหอยปัง แล้วก็ได้
แม่นครับ
ซิมนะครับนี่คือโตซิมนะครับนี่ คนอื่นมาบ่ท่านได้ซิมนะครับ มีหอยลุยสวนคนเดียวครับที่ผม
เคารพ ฮักคืออ้ายนี่ฮักคืออ้ายพูดหนึ่งอีหลี
ได้เกียรตินี่ครับได้เกียรติ ขอบคุณและสวัสดีครับผม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นะครับผมจะตามเอาตัวน้อยๆให้เพิ่นซิมก็ตำหุงนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวแม่มันครับนี่สังเกตเบิ่งดีตัวแม่กับตัวผู้มันจะใหญ่ต่างกันนะครับ
เป็นยังไง โอ้
เอาตัวแม่ผมขึ้นมาเลยครับตัวนึงนั่นละ
บ่ให้กินแน่บ่พี่น้อง
ครับหักหลายครับบ่ให้กินตัวแม่ครับ อ้าว นี่
เอาขึ้นไปครับผม
ขึ้นหน่วยพล ครับผมหอยปังหนึ่งแอร์บ้านโอ้จักสิ ลุงสิล่วงเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเล่นๆไป
มีจากฟาร์มครับนี่ฟาร์มไปอีกฟาร์มหนึ่งเนี่ย
โอ้ มันสิมีสองโซนครับ เนี่ยครับผมเอาขึ้นไปแล้วก็เอาไปให้แม่ลวกไป
โอ้
นี่ครับ
อย่าเพิ่งลวกอย่าเพิ่งลวก ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอเคนะครับเนาะสำหรับบ่อนี่ก็เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับสวัสดีคุณหอย ไม่รบกวนแล้วนะ ครับผม
พาไปเบิ่งอีกฟาร์มหน่อยนะครับคือว่า
เนี่ยครับอีหุยลุยสวนครับ
ครับผม
สำหรับบ่อนี่นะครับ มันก็จะเป็นบ่อ
เป็นบ่
อนุบาลครับผม
อนุบาลป๊าดพี่น้องมาเบิ่งพี่
บ่ออนุบาล ตามมาครับผมนี่มาซุ่มนี่ครับ
ป๊าด
ตามมา
แม่นเบิดเลยนี่ครับพี่น้อง
เนี่ย เมื่อกล้องซูมลงไปแล้วครับ
นี่กำลังไงครับนี่
ครับผม แมนครับ จะเป็นลูกน้อยลูกใหญ่มันผสมกันครับผม อีหุยลอง สามารถจับได้นะครับเป็น
บ่กัดตัว
ครับ
อุ้ย
<laughs> มันเป็นลูกแบบเดียวกันมั้งครับนั่น
โอ้แม่นอันนี้
พ่อกับแม่มันอันเดียวกันเลยนะครับ
ครับ
สำหรับบ่อนี่เป็นบ่ออนุบาลเขาก็จะเอาลงอยู่ในนี่มันสิมีประมาณเกือบ 10,000 ตัวแล้วครับ
อือฮึ
ตอนนี้มันยังท่านใหญ่ครับการยังท่านถือว่าแออัดอยู่พอมันใหญ่เขาก็จังคอย ขยับขยายออกไปอีกบ่อหนึ่งครับเพราะว่ามีอีกบ่อหนึ่งทางพุ่นครับ
ขยาย
ครับสำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับว่า ฟาร์มหอยของเขาเนี่ย มันเป็นหอยปังแท้บ่หรือว่าในการขยายพันธุ์เนี่ยขยายยังไง มาสิพามาเบิ้ง ครับผมมีหอยครับเชิญครับ
ทางไหนครับ
ทางนี้ครับ
ไป
ตามมาครับตามมา สำหรับ การขยายพันธุ์หอยของเขาเนี่ย เขาก็ใช้การเก็บไข่จากบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเอามาไว้กะละมังนี่ครับ ตามมาครับคุณอีหุยลุยสวนครับ นี่นะครับ ผมก็เอามา แต่ละเช้าเขาไปเก็บไข่มันเขาก็เอามา ใส่ฟองน้ำหน่อยครับนี่ครับตากล้องเชิญซูมมาทางนี้นะครับ ตากล้องซูมมาเลยเด้อนี่ครับเนี่ยครับมันจะเป็นไข่หอยปังครับพวกนี้เอาเฮ็ดแบบนี้ให้มันฟักอยู่ในพี่นะครับบ่แม่นฟักอยู่ในบ่อมันเด้เอามาฟักอยู่ในพี่ เอาก็เอาฟองน้ำนี่แหละครับปิดไว้ปึ๊บ
อันไข่รุ่นหนึ่งนี่ครับ
ครับ
มียักตัวประมาณ
ไข่ห้างหนึ่งนี่เฉลี่ยแล้วจะฟักออกมานี่ประมาณ150 ถึง 200ครับประมาณนี้ครับ แล้วแต่ขนาดใหญ่ขนาดน้อยครับผมเนี่ยที่มันฟักออกมาแล้วครับนี่
นี่ครับพี่น้องมาเบิ้ง
ครับ
โอ้กำลังออกพี่น้อง
ครับเต็ม
นี่ไงคุณ
ลูกหน่อยมันครับเขาก็อนุบาลไว้ประมาณ1 สัปดาห์ก่อนเขาจะเอาไปลงบ่ออนุบาลอีกรอบนะครับนะ
โอ้มันใหญ่แล้วมันจะมีสี่ขา
ครับ มันโมแมนครับอันนั้นหมาครับ
แต่ว่าตะไคร้เนาะ
ครับผม มาเลย สำหรับบ่อเขาก็เฮ็ดไปตามสเต็ปนะครับบ่อที่ หอยมันแออัดจากบ่ออนุบาลแล้ว เขาก็ แยกย้ายมันออกไปสู่บ่อที่ ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเชิญนี่หุยเดินนำหน้าผมเลยครับ
ไป
ผมเป็นเจ้าของบ้านเชิญนี่หุยเดินนำหน้าผมเลยครับ
บ่แม่นผมบ่จักหรอกโอ้ยไป
<laughs> โอ้ขอโทษครับขอโทษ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 โอ้ย
โอ้ย มันก็ไปบ่ถึกแล้ว
ครับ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 เนี่ยครับเป็นบ้านสวนครับ
โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย
เอามาทำดีครับ ตามมาเลยครับตามมา นี่
นี่คือบ่ออีหยังครับนี่
บ่อนี่ อ๋อบ่อนี่เขา กับบ่ออนุบาลมันละครับแต่ว่าเขาหมักน้ำเขาน้ำมันยังปูนท่าน
อืม อ๋อ
ได้เซาเข้มอยู่ครับเขาก็แช่น้ำไว้เป็นเดือนพุ่นละโอ้ยบ่ให้ชิม
<laughs> อีหลีตัวละเทียม
ชิมบ่ครับ เฮ้ยแสดงว่าท่านได้ครับนะ
ล้อเล่น
ครับ นะครับเราก็หมักน้ำไว้เพื่อที่จะรองรับ ลูก อ่อนของหอยอีกทอดหนึ่งนะครับนี่เด้เห็นบ่มันยังหลงเหลือมาอยู่ครับนี่
อืม
เนี่ยลูกมัน แสดงว่ามันเริ่มจะรอดแล้วครับนะถ้าหอยตัวนี้มันอยู่ได้แสดงว่ามันรอด น้ำมันบ่น้ำมันใส่ได้แล้วไหมครับ
แม่นครับได้มือแล้วครับเนี่ย
เดือนหนึงล่ะ
โอ้ได้แล้วครับ
ครับผมเอาก็ตามมาครับอันนี้บ่อสำรองครับบ่อสำรอง
ตามมาพี่น้อง โอ้ไม่เดียว
นี่ <laughs> เอามา สำหรับหอยของเราโอ้โมแมนครับ <laughs> อันนี้ก็หมานะครับ
เอาเลยครับตัดออกได้
ครับผม นะครับ
ครับอันนี้เป็นบ่อ
อันนี้บ่อที่เขาแยกมานี่เกือบ2
จักเดือนแล้วครับ
เดือนแล้วครับบ่อนี่ครับ อีหุยลุยสวนสามารถ จับยกขึ้นมาเบื้องได้เลยครับ ลูกหอยครับ
ขออนุญาตนะครับเด้อ
ครับผม ซูมเข้ามาครับตากล้องนี่เอาเบื้องครับ
มาเบิ่งครับพี่น้อง
ครับผมลูกหอยแต่ละลูกครับเป็นไงครับ
เล็บหงออกมาตั้งแต่ว่านตัวนี้
แมนครับ
เป็นพันเดช
เอาทีมครับหอยคั้นครับอันนั้นมันลงเหลือมลงเล็ดลอดมาเนี่ยครับอายุประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือน
อืม
หน่วยหอยปังเขาจะได้ประมาณนี้ครับนี่หอยครับ ลองศึกษาบ้างครับในนี้ อยู่ในบ่อนี่ก็เอาลงประมาณ 2,000 ครับนี่ ในใต้บ่อนี่หอยนี่ธรรมชาติของมันนี่ มันนี่ขึ้นมากินอาหารนี่ย่ำขึ้นนะครับ
อืม
ย่ำกลางเว้นมันสิลงไปใต้
ไข่หอยเชอรี่ได้ป่ะครับ
ใช่ครับแบบเดียวกันเบิดครับหอยนี่แต่ว่าเพียงแต่ อาหารการกินมันสิบ่กิน แบบหลายคือจังหอยเชอรี่นะ
บ่อนี่บ่อจักเดือนแล้วครับ
บ่อนี่กะซ้ำกันครับนี่
อืมขยายมา
2 เดือน ขยายให้มันได้แบ่งเครื่องกันมันแออัดครับกับประมาณ 2,000 เท่ากันครับ
ปาด
เนี่ยครับลูกมันก็เป็นล็อตที่
โอ้ หลายพี่น้องมาเบิ่ง
สามารถได้ซ้ำกันครับซูมเข้ามาครับ
พี่
ครับผม
จะหอย เอ๊ะอยู่ครับพี่น้อง
ครับผม หอยปังพันธุ์แท้นะครับบ่เป็นไข่สีชมพูแน่นอน เป็นหอยปังบ้านไข่สีขาวครับผม
สีชมพูไข่หอยเชอรี่ครับผม
ครับผม
<laughs> ยิงครับเอิด
นั่นแหละครับ สำหรับพี่หุยนี่สิมีคำถามยังอีกบ่ครับนี่ ที่คาใจครับ
ทีเหมือนกัน
แน่ อย่าปากครับอย่าปากมือนี่วันที่16เลยครับ โอ้เป็นโพยบ่เป็นเลขบ่เป็นซื้อเลขบ่ครับเป็นโพยเป็นโพยว่าเป็นซื้อเลข
บ่เป็นเลขบ่เป็นเลขโอ้ย ถามเบิดแล้วครับ
ถามไปแล้วบ่ครับ
ถามเบิดแล้ว
ถามไปแล้วนี่เหลือยังให้ผมถามขึ้นบ่ครับ
ถามผมมากเลยครับผม
สุดนี่สิซักขึ้นผมบ่ครับ
เดี๋ยวผมซักเองครับผม
ครับผม
มันเป็นช่องของผม
ขอบคุณ หลายๆครับ
เออ
สำหรับคอนเซปต์ของเขานะครับอย่าลืมนะครับไปจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มหอยปังหนึ่งแอร์บ้าน บางชุดครับบางชุดถ้าสั้นย่างกายเข้ามาว่าได้ครับ เจอรปภผมแน่นอน
ชื่อ
ไอติม กับ
เอา
ยูยี่
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับหากคนสนใจ
สำหรับเบอร์โทรเขาขึ้นอีกรอบนะครับอยู่ทางใต้นี่ครับ
ครับประมาณนี้
ครับผม ตามที่ ทีมงานของเขาได้ขึ้นไว้ทางใต้นี่นะครับ
นิ้วมือผมสี่
เป็นเบอร์โทรของทีมงานครับผม
ลงมาหันเด้อ
ครับผมท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามาติดตามก็ สามารถโทรมาติดต่อมาก่อนครับเพราะว่า ก็คือจังบอกละ
ตอนนี้ไหม
หอยปังคือเฮ็ดเป็นงานอดิเรกงานประจำคือเป็นช่างแอร์ครับผม
คือ ตอนนี้ผมหิวเข่าวไหม
มันก็ เอาสิครับสำหรับ
หิวเข่าวแห้งๆ แห้งได
ยูทูบเบอร์ผู้เพิ่นมาเยี่ยมชมของเขานะครับก็คืออีหวยลุยสวนนะครับ
แม่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกดหัวสับหัวจิงไข่
ซับตะไคร้
ให้ ครับผม
ซับตะไคร้
ซับตะไคร้บ่ครับ ให้
เจ้าห้า
ช่องของเพิ่นนะครับสำหรับช่องที่มาถ่ายทำนี่ก็คือช่องอีหยังครับผม
คำวางไดครับ
อีหุยลุยสวนครับโอ้ย
โอ้โห อีหุย
ไปเป็นเจ้าของช่องกันเนี่ยครับนี่
ลืมส่งจากของ
ครับผม
เปิดตัวไม่ธรรมดาแล้วครับ
ครับผมก็ ผิดพลาดประการใดลูกหลานก็ขออภัยไว้นะ ที่นี่ด้วยนะครับอาจจะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เฮาอาจจะบ่คล่องคือจังมืออาชีพของเพิ่นแต่เฮาก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากการปฏิบัติเองครับ มีคำติชมอันใดที่จะสามารถแนะนำซอยแนะนำให้ลูกหลานพัฒนาขึ้นได้ ให้พี่น้องเขียนลงมาได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังทุก คำติชมครับผมติเพื่อแก้ไขครับผม
ไปยัง
โอเคครับ
ไปกินข้าว
สำหรับตอนนี้เฮาก็ ไปทำอาหาร หอยปังเมนูหอยปังสู่ทีมงานเพิ่นเนาะครับโอเคครับผม
ไปกินข้าวพี่น้องไป
ตามมา ครับผม สำหรับ ขั้นตอนนี้เฮาก็มาถึงขั้นตอนที่เฮาได้นำหอยปังขึ้นมาเฮ็ด เมนูเนาะครับ สำหรับเมนูของเฮามื้อนี้
มี
ก็มีแต่ลวกเนาะครับหอยปังเนี่ยครับ เฮาจะลองลวกกินกับตำบักหุ่งเบิ่งครับเฮาจะให้คุณ อีหุยลุยสวนได้ลองชิมเบิ่งว่าหอยปังกับหอยเชอรี่มันแตกต่างกันจังได
นี่หอยปัง
ครับผมอันนี้เป็นหอยปังครับ
นี่คือ หอยปังของฟาร์มเฮา
งั้นเข้ามาเลยครับจะได้เห็นแบบความแตกต่างของหอยปังกับหอยเชอรี่ว่ามันเป็นจังไดครับ นะครับผม เดี๋ยวผมสิลองแกะเบิ่งครับ
เอา
สำหรับหอยปังมันจะบ่มี เนี่ยครับมันจะนุ่มนะครับครับผมอีหุยลุยสวนครับครับผม
ให้ผม โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอบคุณไปกันขอบคุณครับ
สำหรับหอยปัง ขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวลองกินมือนะพี่น้อง
สำหรับหอยปังนะครับ มันจะกินได้ทั้งใส่ทั้งพุงนะครับ
เอา
ลองเบิ่ง
อืมอืม
เป็นไงครับ
นุ่ม
รสชาติ หอยเลี้ยงกับหอยธรรมชาตินี่
นุ่มแน่น
นุ่มมันบ่ครับ
ครับแน่นแซ่บ
คนละอย่างกับหอยเชอรี่นะครับ หอยปังเนี่ยเขาจะกินได้เลยครับบางคนนี่สมัยก่อนนี่ก็เจ้ากินแม้กระทั่งดิบเลยครับ
อืม
กินดิบเลยนี่
เพราะว่ามันบ่มีอย่าง
ครับผมขอลองเบิ่งจักหน่วยนะครับมันจะแบบมันจะนุ่มนะครับ ใส่กับตำหุงเบิ่ง
อืม อืมแซ่บอีหลี แซ่บเลยครับ
ครับ
อยากให้มาลองเบิ่ง รับมานี่รถ บ้านหนองยางนี่
มากอะต้อง
<laughs> แต่สุด
ตามคอนเซ็ปต์นะครับ ชุดเท่าก็ต้อง ถ้าบ่มี
อิหยัง
ให้มาซื้ออยู่หน้าร้านบ่ครับ
มีเงินก็ซื้อบ่ได้ครับชุดนี้
เป็นไงครับ
<laughs> บ่มีขาย <laughs> บ่มีขาย
เอาครับผู้เพิ่นผู้มาเยี่ยมชมก็กินได้หลายครับ
มา
สำหรับผู้อยู่เบาบ้อนนี่ก็ เอาตากล้อง
เอาไหน
อย่ามาครับอย่ามาครับ
อืม
มันเป็น บ่ต้องกดดันครับธรรมชาติธรรมชาติตากล้องย้ำเข้ามาครับนี่ เดี๋ยวเราไปโจ้ชิมไหม ลองดูหน่อย เอิญมาชิมบรรทุกคนนะครับ
อร่อยอร่อย
เอาไปให้น้าด้วยอันนึงนั่นพอดี คนละอันเนาะ บอกกล้ามันจะชิมซ้ำมันเบิดหรอ
นิ่มนิ่มนิ่ม
โอ้เดี๋ยวหน่อยนึงกล้าเอานี่ คนละหน่วยช่วงนี้เขา หอยเขาท่านเดี๋ยวจะเริ่มเติบโตแบบ เต็มที่นะครับเอากับตอนนี้มีหลาย
นี่ครับมือปีศาจ
แต่ว่าอีก1 เดือน ให้เวลาอีก1 เดือนหอยเขาจะเต็มบ่อแน่นอนแล้วก็สามารถที่จะ เอามาบริโภคได้ เต็มครับสำหรับเมนูอาหารของเขาก็มีนี่นะครับ ลวกปลาสวายนะครับ
อืม
ครับผมลวกปลาสวายจากลุ่มน้ำ ลำปาวบ้านคำคาของเรา ครับแล้วก็นี่ครับผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกครับปลาหมึกไว้เลี้ยงนะครับ
<laughs>
เลี้ยงแต่หอยครับปลาหมึกไว้เลี้ยงครับ
นึกว่ามี
ปลาหมึกซื้อมาครับ
ว่าจะพาไปขายไหม
ซื้อมาครับรถพุ่มพวงครับ นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ จะฝาก พี่น้องที่เขามารับชม กดไลค์กดแชร์ กดซับหัวชิงไข่
ซับตะไคร้
โอ้กดซับตะไคร้ ให้กับช่อง อีหุยลุยสวนนะครับ
แม่นครับ
อีหุยลุยสวนนี่เพิ่นก็เป็นคลิป เจ้าของช่องไม้น้องไม้นะครับ ก็ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง สมมติว่าพี่น้องท่านใดที่รับชมแล้วมีคำติชมอันใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเขียนติชมมาได้นะครับเด้อเพื่อที่จะได้เอาไปพัฒนาฝีมือให้มันได้เป็นมืออาชีพแล้วก็ได้นำมาคัดสรร ผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ต่อๆกันยิ่งๆขึ้นไปครับสำหรับคลิปนี้ เราก็ขอใส่เข้ามา
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับผม แก้ว <laughs> พ่อจะ